เจอที่แบบนี้รีบซื้อเลยค่ะด่วนๆเลยนะคะ คือที่ดินที่ไม่ต้องถมแล้วค่ะ รู้ไหมว่าวันนี้ราคาถมที่ดินน่ะมันแรงมากนะคะ แรงขนาดที่ว่าไร่หนึ่งเนี่ย4-5 แสนแล้วนะในกรุงเทพปริมณฑลโหดจริงอะไรจริง วันนี้ถ้าลองคำนวณดูดีๆนะ ซื้อที่ไม่พอซื้อดินลงไปใส่ในที่อีก กลายเป็นได้ที่แพงนะ แต่ถ้าวันนี้คุณไปเจอที่ที่ถมไว้นานแล้วอะแล้วเขาขายพร้อมถมอะให้รีบซื้อค่ะ เพราะการซื้อดินนะ <laughs> ไม่ถูกอย่างที่คิดนะคะ บางทีจะขาดทุนตอนนั้นนะคะแต่เราก็ไม่รู้ตัวเนาะบางคนไปต่อราคามาซะดิบดีเลยไปได้ที่นาต้องถม สุดท้ายเจอค่าถมไปเหมือนซื้อที่เพิ่มอีกผืนหนึ่งปังค่ะ <laughs> ปังเลยกระเป๋าปังปีนาศเลยกระเป๋าไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แต่สุดท้ายเลยตามเลยค่ะ ต้องถือยาวไป 10-20 ปีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอแบบที่ดินถมแล้วซื้อเลยค่ะ ดี